สวัสดีครับ ห้า ตัวเน้นชัวร์ประจำวันอังคารที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อยู่กับเซมบูมบอลเต็งเหมือนเช่นเคยครับผม ก็หายไป สอง วันนะครับ ขออนุญาตนิดนึง พอดีค่อนข้างจะป่วยไม่สบายเล็กน้อยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยววันนี้ครับ เราจะมาดูกันกับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ สี่ คู่กับอีกหนึ่งคู่ครับ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ซึ่งบุรีรัมย์ของเราเนี่ยก็จะลงสนามนั่นเองในช่วงประมาณทุ่มตรงนะครับผม วันนี้นี่เก็บฟุตบอล สอง ทวีปเลยนะฮะอ่ะ ก่อนไปดูข้อมูลกันครับ ประชาสัมพันธ์อีกรอบนึงนะครับสำหรับกิจกรรมทายผลสกอร์ชิง ไอโฟน สิบเจ็ด ของผมนะฮะ ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีสมาชิกเนี่ยทยอยเข้ากลุ่มกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ กิจกรรมผมก็พร้อมที่จะรันเต็มแก่ละ ตอนนี้เหลือรอแค่สมาชิกเนี่ยเข้าให้ครบตามที่กำหนดไว้นะครับผมกิจกรรมของผมก็จะเริ่มรันทันทีนะครับ นอกจากแจก ไอโฟน สิบเจ็ด แล้วยังแจกเงินทุกเดือนเดือนละ สามพัน บาทอีกด้วยนะ ใครสนใจสามารถทักมาสอบถามหลังไมค์ทาง ไลน์ แอด แอดบอมแปดสิบแปด ได้เลยนะครับผม ที่นี่ที่เดียวจบนะครับ อยากสมัคร วี พี หรือพูดคุยอะไรก็ได้เลยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนี้ครับผมช่องผมเปิดมาแล้วเนี่ยเข้าปีที่ ห้า แล้วนะครับผมฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานกันได้นะครับเพื่อนๆ โอเคมาเดี๋ยวพร้อมแล้วไม่รอช้าไปดูข้อมูลทั้ง ห้า คู่วันนี้กันเลยครับ คู่แรกครับเราไปเปิดที่ศึก เอ เอฟ ซี Champions League กันก่อนเลยนะครับผมในรอบ League Phase นะครับเป็นนัดที่ สี่ แล้วครับผมทุ่ม สิบห้า ครับบุรีรัมย์วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของช่างไฮพอร์ตนะครับที่ช้างอารีนาซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันนะครับผมก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่กับทั้งสองทีมนะครับบุรีรัมย์ผ่านไป สาม เกมมีเพียงแค่ สาม คะแนนเท่านั้นเองนะครับผมยิง สาม เสีย หก ประตูได้เสียติดลบอยู่ สาม ลูกนะครับซึ่งบุรีรัมย์ก็เก็บชัยชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับผมก็คือการเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านของยะโฮดารุทักซิมนะฮะสองประตูต่อหนึ่งนอกนั้นก็แพ้ทั้งเมลเบิร์นแล้วก็แพ้ทั้ง เอฟ ซี โซนะครับผมในเกมเยือนนะฮะแต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่เกมในบ้านของบุรีรัมย์ยังถือว่าเป็นของแข็งอยู่นะครับและผลงานของพวกเขาสามนัดหลังสุดชนะรวดทุกเกมด้วยนะฮะและก็เป็นเกมในบ้านทั้งหมดเช่นกันไปย้อนดูเกมในบ้านของบุรีรัมย์ถือว่าโอ้โหไร้เทียมทานจริงๆฤดูกาลนี้เนี่ยเกมในบ้านของบุรีรัมย์พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนทางฝั่งของช่างไฮพอร์ตนะครับทีมเยือนครับปัจจุบันเนี่ยเป็นบ๊วยเลยนะครับอันดับสิบสองเลยนะฮะสามนัดมีเป็นแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นครับยิงหนึ่งเสียหกประตูได้เสียติดลบอยู่ห้าลูกนะครับซึ่งหนึ่งคะแนนของช่างไฮพอร์ตนะครับผมก็คือการบุกไปเสมอฮิโรชิมาซานฟรีสหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับในช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองเกมนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเจ้อเจียงนะครับมาได้สามประตูต่อศูนย์แต่ว่าเอาตรงๆเลยครับผลงานของช่างไฮเนี่ยก็ยังถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับใน เอ เอฟ ซี Champions League นะครับแต่ถ้าเกิดในฟุตบอลเอ่อ Chinese Super League ณตอนนี้เลยนะครับผมก็ต้องบอกว่าช่างไฮเนี่ยผลงานดีมากๆนะครับเป็นจ่าฝูงนะครับโดยทางฝั่งของช่างไฮพอร์ตแล้วก็บุรีรัมย์เนี่ยเคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมใน เอ เอฟ ซี Champions League นี่แหละตอนนั้นเป็นรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับเมื่อปี สองพั พันยี่สิบ ซึ่งครั้งนั้นจบลงด้วยการที่ช่างไฮ้พอร์ตเอาชนะไปได้นะครับ สาม ประตูต่อศูนย์นะฮะ อันนี้ก็เมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับผมส่วนสภาพความพร้อมของทีมคร่าวๆในวันนี้นะครับ ก็อย่างที่ทราบกันว่าในรายการนี้เนี่ยสามารถใช้ตัวผู้เล่นต่างชาติลงได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับ ดังนั้นวันนี้เองครับบุรีรัมย์ก็จะจัดตัวที่เป็นต่างชาติแบบแน่นๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบิโซลี่ในตำแหน่งกองหน้านะครับผม หรือว่าจะเป็นโกรันคาวซิตนะฮะ รวมไปถึงทางด้านของฟิลิปสตรอยโควิชด้วยกองกลางทีมชาติมอนเตเนโกร ตรงเกมรับก็จะมีทางด้านของอ่าเคนเนตดูเกิลนะครับผมยืนเป็นตัวหลักเลยนะครับผมคู่กับทางด้านของเคอร์ติสกู๊ดนะครับก็ผู้รักษาประตูจะเป็นนิวเอเทริตนะฮะดูแล้วน่าจะมีแค่สุภชัยใจเด็ดนะฮะเพียงแค่รายเดียวหรือไม่ก็สุพนัทเหมือนตานะครับที่จะได้ลงสนามในโควต้าของนักเตะไทย คือขนาดธีราทรเนี่ยยังต้องนั่งสำรองนะครับผมส่วนทางฝั่งของช่างไฮพอร์ตนะครับก็เชื่อว่า line up คงไม่หนีจากแมตช์ที่บุกไปเสมอกับฮิโรชิมาซันฟรีสมาได้นะครับผมแต่ก็จะพอมีนักเตะจีนได้ลงบ้างนะฮะ สามสี่ ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับแต่ตัวต่างชาติที่น่าสนใจนะครับผมตัวหลักๆวันนี้เนี่ยที่ลงสนามไม่ได้แน่ๆก็คือกองหน้าบราซิเลียนอย่างกุสตาโวนะครับเจ้าตัวนี่ไปโดนใบแดงในแมตช์ที่ เสมอกับทางด้านของฮิโรชิมามาเพราะฉะนั้นวันนี้ติดโทษแบนแน่นอนนะครับแต่ว่าในรายอื่นไม่ว่าจะเป็นทางด้านของมาดิอุสวิเตานะครับผมรวมไปถึงทางด้านของมาดิอุสจุซ่านะฮะอีกสองนักเตะบราซิเลียนเนี่ยวันนี้ไม่มีปัญหานะลงสนามมันได้อย่างแน่นอนรวมไปถึงกองกลางสเปนนะครับอย่างออสการ์มาเลนโดนะครับย้ายมาจากกาดิสนะฤดูกาลนี้สดๆเลยวันนี้ก็พร้อมลงสนามเช่นกันนะครับคือต้องบอกว่าคู่นี้นี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสูสีนะครับเนื่องจากว่าในรายการนี้พอมันใช้นักเตะต่างชาติลงกันได้แบบแน่นๆแล้วเนี่ยไอทีมที่ดูแล้วเหมือนจะอ่อนกว่าเนี่ยมันก็เลยเขาเรียกว่าไงอ่ะมันก็เลยสูสีขึ้นมานะฮะแถมดูจากในรายการนี้เนี่ยผมแค่รู้สึกไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะว่าช่างไฮพอร์ตเนี่ยเหมือนจะแบบว่าไม่ค่อยจะเน้นสักเท่าไหร่หรือว่าเขาเหมือนมีนโยบายว่าต้องใช้นักเตะ ของจีนเนี่ยลงสนามเยอะๆเข้าไว้นะครับเพราะว่าก็ไม่ได้ว่าใช้นักเตะต่างชาติแบบแน่นๆเหมือนบุรีรัมย์อะไรขนาดนั้นนะฮะวันนี้การบุกมาเยือนที่ช้างอารีนาผมว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวนะครับผมผมว่างานนี้เนี่ยบุรีรัมย์เนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะเอาชนะได้ค่อนข้างจะสูงหากดูจากสถิติณตรงนี้นะครับผมและยิงหนึ่งลูกได้ตังค์แล้วนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยบุรีรัมย์ต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับผมว่าน่าจะพอเชียร์ได้อยู่นะบิโซลี่ช่วงนี้ก็ฟอร์มดีด้วยเล่นในลีกมาแปดนัดยิงไปสิบลูกแล้วอะเพื่อนๆวันนี้ผมเชียร์ทีมตัวแทนจากฝั่งประเทศไทยเรานะบุรีรัมย์วันนี้เชื่อว่าน่าจะเฉือนเอาชนะช่างไฮพอร์ตไปได้อาจจะไม่ง่ายแต่เชื่อว่าเก็บสามแต้มได้ค่อนข้างชัวร์นะครับคู่นี้ขอเชียร์บุรีรัมย์เจ้าถิ่นในราคาต่อครึ่งควบลูกครับคู่ที่สองครับคราวนี้เราไปดูศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันยาวๆเลยนะครับผม รอบเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีครับสลาเวียปรากเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันครับเจ้าถิ่นสลาเวียปรากนะครับผมนู่นเลยครับอยู่อันดับที่ ยี่สิบแปด สามนัดผ่านมามี สอง คะแนนเท่านั้นจากการเสมอ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง ครับยิง สอง เสีย ห้า ประตูได้เสียติดลบอยู่ สาม เกมนะครับผมแต่ทว่าทางฝั่งของสลาเวียปรากเองเนี่ยผลงานโดยรวมเนี่ยถือว่าช่วงหลังใช้ได้เลยนะครับไร้พ่ายมาแล้ว หก เกมติดต่อกันถึงแม้ว่าจะเป็นการเสมอไปถึง สี่ ชนะแค่ สอง ก็ตาม แต่ สอง เกมที่ชนะมันคือ สอง เกมล่าสุดนะครับที่พวกเขาบุกไปชนะเซลิน สี่ศูนย์ แล้วก็เปิดบ้านเอาชนะออสตราวาสองประตูต่อศูนย์นะครับผมเก็บคลีนชีทไปได้ ห้า เกมติดต่อกันแล้วนะทั้งในฟุตบอลยุโรปแล้วก็ในฟุตบอลลีกนะครับผมส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับผม ยู ซี แอล รอบนี้อยู่อันดับที่ สี่ นะครับสามนัดผ่านมาเก็บได้ เก้า คะแนนเต็มนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในห้าทีมที่เก็บได้ เก้า คะแนนเต็มใน สาม เกมแรกครับยิง แปด ไม่เสียประตูเลยนะครับผมผลงานยอดเยี่ยมมากๆซึ่งอาร์เซนอลเองเนี่ยห้านัดหลังสุดชนะทุกเกมนะครับผมถ้าใครยังไม่ทราบแถมเป็นการโอ้ขออภัยครับไม่ใช่ห้านัดหลังสุดด้วยนะครับผมขอไล่เลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า นัดหลังสุดชนะรวดทุกเกมและเสียประตูแค่ลูกเดียวเท่านั้นครับเก็บคลีนชีทไปได้แปดเกมฮะโอ้อะไรมันจะไร้เทียมทานขนาดนี้วะเนี่ยอาร์เซนอลยอดเยี่ยมมากสุดยอดเลยตบมือให้นะครับเจอกันล่าสุดครับผมอาร์เซนอลกับสลาเวียปรากก็คือฟุตบอลยูโรป้าลีกนะครับในรอบควอเตอร์ไฟนอลนะฮะเมื่อ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครั้งนั้นอาร์เซนอลเล่นในบ้านเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับส่วนเกมเยือนที่ปรากอาร์เซนอลบุกมาถล่มได้ สี่ ประตูต่อศูนย์เลยนะครับผมอันนี้คือการเจอกันที่ใกล้ๆหน่อยครั้งล่าสุดเมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะฮะก็เป็นช่วงที่กำลังสร้างทีมอยู่นั่นเองนะครับผมส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ของทั้งสองทีมครับทางด้านสลาเวียปรากนี่ตัวเจ็บถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นกองหลังทีมชาติเช็กอย่างโทมัสโฮลหรือว่าจะเป็นกองหลังทีมชาติเซเนกัลนะครับวัย ยี่สิบเอ็ด ปีอย่างยูซุฟาเอมโบจีรวมไปถึงกองหลังไนจีเรียนอย่างอีกอร์ออกบูอีกหนึ่งรายด้วยแต่ถ้าพูดถึงแดนกลางและเกมรุกก็ยังถือว่าอยู่กันครบเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลูคัสโปรวอตนะครับรวมไปถึงกองหน้าตัวหลักอย่างวาซิลคูเซชนะครับผมพูดไปก็ไม่รู้จักหรอกเอาไปว่าคร่าวๆก็คือว่าแผงหลังเนี่ยเจ็บเยอะแล้วกันแต่ตำแหน่งอื่นปกติดีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้รักษาประตูได้รับคำชมมากเมื่อแมตช์ที่แล้วนะครับอย่างยาคูบมาโควิชเหนียวหนึบเลยครับอ่ะแต่วันนี้เจออาร์เซนอลครับผมทีมเยือนมิเกลอาร์เตต้าครับขาดเพียงแค่ ทางด้านของอ่ามาร์ตินโอเดกาดนะครับผมกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับแล้วก็ไคฮาวเวตนะครับรวมไปถึงมาดูเอเก้แล้วก็กาเบรียลเชซุสพูดมาเพียงแค่แต่จริงๆก็เยอะเหมือนกันนะแต่ส่วนใหญ่มันเป็นตัวที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นไงนะไม่ได้มีเจ็บเพิ่มอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับผมแต่ที่น่ากังวลน่าจะเป็นวิกเตอร์กอกิเรสนะครับวันนี้อาจจะต้องรอเช็คฟิตนิดนึงซึ่งมีโอกาสจะลงสนามไม่ได้สูงเลยทีเดียวถ้าลงไม่ได้วันนี้มิเกลเมริโนจะลงสนามแทนครับเล่นร่วมกับบุกโยซาก้าแล้วก็เลอันโดรทรอสซาขณะที่ตรงกลางยังมีเอเบริจีเอเซ่แล้วก็ดีแคนไรส์นะครับรวมถึงคริสเตียนนอร์กาดนำทัพอยู่เหมือนเดิมไม่มีปัญหาอะไรเกมรับก็อยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งโฟร์แบ็กกันนะครับก็ดูแลอาร์เซนอลเหนือกว่าชัดเจนนะครับผมว่าไม่มีเอ่อไม่มีอะไรที่ซาลาเวปาร์คจะสู้ได้เลยนาทีนี้อาร์เซนอลเจอใครอ่ะผมพูดเลยฮะยังไงก็ต้องเชียร์ทางฝั่ง เจ้าถิ่นอาร์เซนอลเท่านั้นนะครับสลาเวียปรากเองเป็นทีมในระดับเกรดของลีกเช็กอ่ะมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วกับพรีเมียร์ลีกนะครับเจอทีมที่แบบกำลังฟอร์มร้อนแรงในลีกณขณะนี้จากพรีเมียร์ลีกเข้าไปผมว่าเละ สามศูนย์ มีให้เห็นแน่นอนนะคู่นี้ครับต่อแพ้นิดนึงลูกครึ่งฮะแต่จะให้สวนก็คงไม่ไหวครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องเชียร์ไอ้ปืนใหญ่เท่านั้นนะครับผมใส่ไปเลยฮะเต็มที่ปืนใหญ่ใส่สน็อกเกิลยิงกระจายครับถัดมาคู่สองครับผมเตะตีสามตรงนะครับไปที่ว่านตาครับแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเนียนเซกิลุสนะครับตัวแทนจากลีกเบลเยียมฮะทางฝั่งแอตมาดริดครับสามนัดผ่านมามีสามคะแนนนะครับยิงเจ็ดเสียแปดประตูได้เสียติดลบอยู่หนึ่งลูกครับซึ่งสามคะแนนเดียวของแอตมาดริดครับคือการเอาชนะทางด้านของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตห้าประตูต่อหนึ่งนะครับนอกนั้นเนี่ยพวกเขาก็แพ้ทั้งอาร์เซนอลแล้วก็แพ้กับลิเวอร์พูลตามลำดับนะฮะก็เจอสองทีมอังกฤษแพ้หมดเลยนะครับผมแต่ผลงานช่วงหลังถือว่าดีเลยนะสำหรับแอตมาดริดนะครับเพราะว่าในช่วงสิบนัดหลังสุดพวกเขาแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะฮะแล้วก็เสมอหนึ่งเกมที่เหลือชนะหมดเลยครับฟอร์มดีสองเกมล่าสุดก็ชนะรวดนะบุกชนะเบติส สองศูนย์ เปิดบ้านชนะเซบีย่าสามต่อศูนย์นะครับส่วนทางฝั่งของยูเนียนเซงกิลุสนะครับผมสามนัดมีสามคะแนนเหมือนกันครับยิงสามเสียเก้าประตูได้เสียติดลบอยู่หกลูกครับสามคะแนนเดียวของยูเนียนเซงกิลุสครับผมคือการเอาชนะทางด้านของ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนในเกมเยือนสามประตูต่อหนึ่งที่เหลือนี่ก็แพ้นิวคาสเซิล ศูนย์สี่ แล้วก็แพ้อินเตอร์ ศูนย์สี่ คาบ้านเลยนะฮะพอเจอทีมใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยมีปัญหาทันทีครับสู้ไม่ได้ครับสามเกมล่าสุดชนะรวดก็จริงแต่อย่างที่บอกมันเป็นลีกเบลเยียมนะลีกมันอ่อนกว่าสเปนเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเอามาวัดเทียบเป็นบัญญัติยางกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมอ่ะมาดูสภาพความพร้อมของทีมสักหน่อยครับทางฝั่งของเจ้าถิ่นแอตมาดริดนะครับดิเอโก้ซิเมโอเน่ครับวันนี้ตัวเจ็บเนี่ยมีแค่พาโบบาริออสนะครับกับทางด้านของนิโคลัสกอนซาเลสซึ่งทั้งสองตัวที่บอกว่าเจ็บเนี่ยคือรอเช็คฟิตนะมีโอกาสที่จะลงสนามได้ถือว่าสภาพทีมสมบูรณ์มากๆครับไม่ว่าจะเป็นฮูเลียนอาวาเรสอเลซานเดอร์โซลอสโกเก้นะฮะรวมถึงทางด้านของอเลนโดไบนานะวันนี้พร้อมลงสนามกันแบบครบครันนะครับผู้รักษาประตูหญิงแกนโอบลักวันนี้ก็ฟิตเต็มถังด้วยนะฮะส่วนฝั่งของยูเนียนซิกิลุสทีมเยือนนะครับผมวันนี้เนี่ยสภาพทีมก็ถือว่าสมบูรณ์เช่นกันครับขาดตัวเดียวคือกองหน้ากาหน้าครับอย่างโมฮัมเหม็ดฟูไซนีนะฮะซึ่งก็ไม่ได้กระทบอะไรกับทีมเพราะไม่ใช่ตัวหลักอยู่แล้วนะครับเป็นนักเตะอะไหล่ฮะกองหน้าที่ได้รับความชมมากครับอย่างเอนัวเอลเอสฮัตนะครับผมตัวทีมชาติโมร็อกโกกับโพรมิสเดวิดนะครับผมกองหน้าผิวสีที่ยิงมาสองเกมติดต่อกันแล้วนะเป็นกองหน้าแคนาดาวันนี้ลงสนามก็ได้ทั้งสองตัวเลยนะครับซึ่งคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่ดูแล้วไม่น่าจะสู้กันได้เลยเพราะว่าสภาพทีมของแอตมาดริดเนี่ยดีเหลือเกินและจุดแข็งของแอตมาดริดครับคือการเล่นในว่านตาบ้านของตัวเองครับผมโอ้โหค่อนข้างจะแข็งโป๊กฮะใครเจอก็เสร็จตลอดขนาดแฟรงก์เฟิร์ตมายังโดน หนึ่งห้า ครับซิงกิลุสเนี่ยผมว่าไม่น่าจะรอดยังไงก็น่าจะโดนเยอะเช่นกันนะครับแล้วก็พอทางด้านของยูเนียนซิงกิลุสขึ้นมาเล่นใน อ่า ยู ซี แอล เนี่ยก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเกรดพวกเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะดีในระดับยูโรป้านะดีมากๆด้วย แต่พอขึ้นมาเจอทีมในระดับ ยู ซี แอล มันสู้กันไม่ได้จริงๆนะครับเว้นแต่เจอทีมที่แบบว่ากลางๆ drop ๆอย่าง พี เอส วี หรือ Ajax เนี่ยอาจจะพอสูสีนะฮะ แต่เจอทีมเกรด A บวกอย่างแอตมาดริดผมว่าโดนแน่นอนครับ วันนี้ สอง ลูกยังไงต้องมีให้เห็นนะฮะชัวร์ๆผมค่อนข้างมั่นใจนะสำหรับคู่นี้แอตมาดริดดูดีกว่าเยอะครับ คู่นี้อยู่ต่อเจ้าถิ่นตราหมีไปราคาลูกครึ่งควบสองครับผม ถัดมาคู่ที่สี่ครับไปที่ปักเดอะแปรงครับผมตีสามตรงเช่นกันครับ อันนี้บิ๊กแมตช์สุดๆ ใครนอนดึกได้นี่แนะนำให้ดูเลยนะ ถ้าหาช่องทางดูได้นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับซึ่งเปแชร์เนี่ยอยู่อันดับหนึ่งเลยครับณตอนนี้ในรอบ league phase นะครับสามนัดเก็บได้เก้าคะแนนเต็มยิงสิบสามเสียสามประตูได้เสียบวกอยู่สิบลูกนะครับผลงานของเปแชร์ครับห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอสองเกมนะเกมล่าสุดเฉือนนีสไปในบ้านนะฮะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมก็ถือว่าฟอร์มดีดีมากๆแต่ผมว่านาทีนี้ที่ดีกว่าคือบาเยิร์นนะก็ตามไปเป็นอันดับสองนะครับสามนัดผ่านมามีเก้าคะแนนเช่นกันชนะรวดเหมือนกันนะครับยิงสิบสองเสียสองประตูได้เสียบวกสิบเท่ากันครับเป็นรองแค่ประตูยิงได้เท่านั้นเองแต่ผลงานบาเยิร์นครับโอ้โหต้องบอกว่าโคตรโอ้โคตรโคตรบิดาโคตรมารดาดีมากๆอ่ะผมดูเกือบทุกเกมนะฮะห้านัดหลังสุดชนะรวดเช่นกันครับแล้วยิงแต่ละนัดเนี่ย สามสี่ ลูกฮะรัวยับยับเลยครับและถึงณขณะนี้นะครับผมบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยชนะติดต่อกันมาแล้วต่อเนื่องเลยนะฮะต่อเนื่องเลยเนี่ยโอ้โหผมนับไม่ถ้วนแล้วอ่ะสิบโอ้โหสิบกว่าเกมแล้วอ่ะเอาเป็นว่าฤดูกาลนี้อ่ะเปิดมาเนี่ยประมาณสิบหก สิบห้า สิบหกเกมอ่ะยังไม่มีเสมอขั้นเลยอ่ะชนะหมดเลยนะครับแล้วยิงประตูเยอะมากมายมหาศาลจริงๆครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมหมัดหนักกับหมัดหนักเจอกันครับผมถือว่าเป็นมวยคู่ใหญ่เลยนะฮะอ่ะทั้งคู่เนี่ยเคยเจอกันมาแล้วนะครั้งหลังสุดครับผมไม่นานนี้เองก็คือฟุตบอลฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะครับแต่รายการนี้มันวัดอะไรไม่ได้มากอย่างที่ทราบกันนะเปแอสเชเอาชนะไปสองต่อศูนย์นะครับถ้ารายการอย่างเป็นทางการจริงๆก็น่าจะเป็น ยู ซี แอล นะครับผมรอบ league phase นะฮะเมื่อฤดูกาลที่แล้วเจอกันด้วยนะครับผมบาเยิร์นกับทางด้านของเปแอสเชครับครั้งนั้นเนี่ยเป็นบาเยิร์นครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ย้อนกลับอีกครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมเมื่อสองฤดูกาลที่แล้วครับบาเยิร์นเก็บได้ทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับในบ้าน สองศูนย์ เกมเยือนที่ปาร์เตอร์แปรง หนึ่งศูนย์ นะครับภาพรวมบาเยิร์นมิวนิกยังถือว่าสถิติดีกว่าเปแอสเชอยู่พอสมควรนะสำหรับในรายการ ยู ซี แอล แต่ว่ารอบนี้ช่วงหลังๆเปแอสเชเขาก็ดีขึ้นนะแถมเป็นแชมป์เก่าด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะอะไรยังไงครับคราวนี้เดี๋ยวมาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันสักหน่อยดีกว่าสำหรับทางฝั่งเจ้าถิ่นเปแอสเชครับหลุยส์เอนริเก้วันนี้ขาดเป็นแค่ดูตัวเดียวเลยหลักๆก็คือทางด้านของดูเอนะครับกองหน้าฝรั่งเศสที่บาดเจ็บไปนะฮะซึ่งก็จริงๆถือว่าเป็นตัวหลักด้วยแหละนอกนั้นยังลงสนามได้หมดครับไม่ว่าจะเป็นแบรดดี้บาโคล่าหรือว่าจะเป็นกุยชากวารัชเกเลียขณะที่ตำแหน่งของดูเอน่าจะเอาทางด้านของเซนดี้มายูลูนะครับกองหน้า ฝรั่งเศสนะครับผมดาวรุ่งวัยสิบเก้า ปีลงสนามเป็นตัวจริงนะครับขณะที่ตรงกลางก็มีทั้งจอห์นเนเวสมีวิตินยาเกมรับมีทั้งวิลเลียมปาโชมีทั้งอัฟรัมฮาคิมีแล้วก็นูโน่เมนเดสครบครันครับไม่น่ามีปัญหาอะไรก็ถือว่าเป็นชุดใหญ่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับบาเยิร์นมิวนิกทีมเยือนครับแวนซองกอมบานีวันนี้ก็จะขาดเป็นแค่จามามูซิล่าที่ปิดเทอมยาวครับกับอัลฟองโซเดวิสแล้วก็ฮิโรกิอิโตะซึ่งเจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วตำแหน่งอื่นตัวหลักๆลงครบครับซึ่งนาทีนี้ขาดไม่ได้เลยตัวผลิตสกอร์ชั้นดีคือแฮร์รี่เคนนะฮะลุยดีแอสไมเคิลโอลิเซ่นะฮะรวมถึงเชตันราบี้แล้วก็โจโจกิมิชนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟก็ถือว่าได้รับคำชมเยอะมากๆโจนาธานทากับไดโยอุปาเมกาโนลงเล่นคู่กันเข้าขากันมากครับแข็งแกร่งสุดๆนะต้องบอกว่าแกร่งทั่วแผ่นใช้คำนี้ถึงจะถูกนะครับผม ซึ่งคู่นี้เนี่ยคือถ้าเล่นบ้านบาเยิร์นเนี่ยบาเยิร์นเป็นต่อแน่นอนอันนี้รู้กันอยู่ครับเพราะว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยมันช่างช่างโหดร้ายทารุณเหลือเกินมันดีมากๆแต่วันนี้การบุกมาเยือนเปแอสเชมันกลายว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายซะแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราต่อรองมันเลยเปิดมาเนี่ยเสมอไหนเสมอกันครับถ้าดูจากตรงนี้ผมยังให้บาเยิร์นอยู่นะผมยังรู้สึกว่ามาตรฐานของบาเยิร์นมิวนิกเองเนี่ยยังคงดีกว่าเปแชร์อยู่เล็กๆเปแชร์ถ้าจะสู้บาเยิร์นได้จริงๆตัวผู้เล่นตัวหลักต้องไม่เจ็บเลยครับผมดูเอต้องลงสนามได้แล้วก็ฟอร์มการเล่นต้องดีกว่านี้ด้วยช่วงหลังๆเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเกมรุกของเปแชร์เนี่ยมันไม่ได้ดูเดือดเลือดพล่านเหมือนช่วงที่ผ่านมานะครับถ้าไม่นับไอ้แมตช์ที่ถล่มเลเวอร์เจ็ดต่อสองนะใน ยู ซี แอล เกมล่าสุดนะครับผมคือดูแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยน่าจะเล่นกันแบบระมัดระวังตัวนะครับใครที่คาดหวังว่าจะเห็นสกอร์สูงเนี่ยอาจจะได้เห็นสกอร์ต่ำก็ได้นะแต่นี่ผมไม่ได้ให้ทัศนะนะแค่บอกกล่าวไว้เฉยซึ่งคู่นี้เนี่ยรักพี่เสียดายน้องแต่จะจะให้เลือกผมขอเลือกพี่ใหญ่อย่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกดีกว่านะต่อให้ต้องเล่นเกมเยือนยังรู้สึกว่า ผมเห็นด้วยตาเนื้อมาแล้วอะในช่วง สามสี่ นัดที่ผ่านมาดูทุกเกมอะผมว่าเขาเล่นดีจริงๆนะครับผมว่าสู้ได้วันนี้ไม่แพ้แน่นอนนะฮะอย่างแย่ก็แค่เสมอเท่านั้นนะครับอยู่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกราคาเสมอไปฮะและคู่สุดท้ายครับไปที่ลอนดอนกันดีกว่านะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนครับตัวแทนจากประเทศเดนมาร์กนะครับผม ทางฝั่งสเปอร์ครับผ่านมาสามเกมมีห้าคะแนนนะครับจากการชนะหนึ่งและเสมอสองครับยิงสามเสียสองประตูได้เสียบวกหนึ่งนะครับผมแต่ผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับทางด้านของสเปอร์เนี่ยแพ้มาสองเกมรวดในลีกแล้วนะให้กับนิวคาสเซิลแล้วก็เชลซีตามลำดับนะครับแล้วก็ในช่วงห้านัดหลังสุดเนี่ยมีชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นคือการบุกไปชนะเอเวอร์ตันสามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนในรายการ ยู ซี แอล แมตช์ล่าสุดคือบุกไปเสมอกับโมนาโกศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับขณะที่ทางฝั่งของโคเปนเฮเกนนะครับผมอยู่นู่นเลยอันดับสามสิบสองนะครับสามนัดผ่านมามีหนึ่งคะแนนเท่านั้นเองนะฮะเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับยิงสี่เสียแปดประตูได้เสียติดลบอยู่สี่ลูกนะครับหนึ่งแต้มเดียวของ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนคือการเปิดบ้านเสมอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสองประตูต่อสองนะครับผมคือถ้าในบ้านเนี่ยทางด้านของโคเปนเฮเกนเนี่ยมันก็พอได้อยู่นะฮะแต่ว่าเกมเยือนนี่ผมพูดตรงๆนะไม่ผ่านอ่ะอืมอ่ะทั้งคู่เนี่ยถ้าพูดถึงสถิติการเจอกันนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับผมมีโอกาสได้เจอกันสักทีเดี๋ยวมาดูกันว่า ตาไก่จะทำได้ดีแค่ไหนนะส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ครับผมเจ้าถิ่นท็อตแนมฮอสเปอร์ของโทมัสแฟรงค์นะครับตัวเจ็บเยอะแต่เซตเดิมทั้งนั้นนะครับโดมินิกโซลันกี้นะครับผมทางด้านของอาชีเกรเบนเดวิสลูคัสเบิร์กวาวนะครับรวมไปถึงทางด้านของโมเมดคูดุสนะฮะที่ยังคงเจ็บอยู่นะครับผมก็ผมว่าตัวหลักๆที่ใช้เป็นประจำนะฮะในช่วงนี้ก็อย่างพวกฮาวิซิมอนหรือว่าทางด้านของโคโลมัวนี่แล้วก็โรดิโก้เบนทังกูจอปริญญาเนี่ยพวกนี้ลงสนามได้ไม่น่ามีปัญหานะผมว่าโอเคอยู่นะครับสเปอร์ถือว่าสภาพทีมดีในความรู้สึกผมนะส่วนฝั่งของทีมเยือนครับโคเปนเฮเกนนะครับผมวันนี้เนี่ยขาดประมาณสี่ตัว สามสี่ ตัวนะฮะที่มีปัญหาการบาดเจ็บซึ่งเป็นตัวหลักด้วยนะครับกองกลางเดนมาร์กอย่างแมกนุสแมสซันนะครับวันนี้เจ็บนะครับรวมไปถึงทางด้านของโทมัสเดลานี่นะฮะอีกหนึ่งกองกลางเดนมาร์กก็เจ็บเช่นกันนะครับก็เป็นสองตัวนะฮะที่เป็นที่เป็นตัวหลักจริงๆนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ผมมองว่าก็ถือว่าค่อนข้าง full team นะวันนี้โมฮัมเหม็ดเอลยูนูซี่ครับกองหน้าตัวหลักนะครับผมตัวทีมชาตินอร์เวย์นะลงสนามได้นะครับแล้วก็ยังมีตัวกองกลาง playmaker อย่างวิลเลียมเคลมนะครับที่ช่วงหลังเล่นดีมากๆวันนี้ก็ลงสนามได้อีกเช่นกันนะครับแต่ถึงที่สุดครับการบุกมาเยือนสเปอร์ที่อังกฤษครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวและผมมองว่าดูแล้วเนี่ยโอกาสชนะแทบจะเป็นศูนย์นะครับผมสเปอร์เนี่ยดูดีกว่าครับอยู่ที่ว่าจะชนะหนึ่งหรือสองลูกเท่านั้นเองนะครับผมต่อให้ช่วงหลังๆเองเนี่ยท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยจะแพ้นะฮะในสองเกมล่าสุดแต่มันคือการเล่นกับทีมยักษ์ใหญ่อย่างเชลซีและนิวคาสเซิลแต่เวลาเจอทีมที่ระดับต่ำกว่าลงมาเนี่ยสังเกตได้สเปอร์เนี่ยถนัดตบเด็กนะครับเจอทีมที่อ่อนกว่ามักจะเก็บชัยชนะได้โดยเฉพาะยิ่งการเล่นในบ้านเนี่ยผมว่ายังเชื่อถือได้อยู่นะฮะโคเปนเฮเกนบุกมาเยือนวันนี้อาจจะสู้ได้สูสีแต่ถึงที่สุดครับผ่านไปเรื่อยๆช่วงท้ายเกมก็น่าจะค่อยๆโดนสเปอร์บดแล้วก็เอาชนะไปได้นะครับไม่หนึ่งก็สองลูกครับเปิดมาลูกครึ่งนะฮะขออภัยราคาเปิดมาลูกควบลูกครึ่งนะครับผมลุ้นกินเต็มกับเสียครึ่งนะฮะก็ความการลงทุนมันต้องมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะก็ผมขอเสี่ยงสเปอร์แล้วกันนะครับผมไม่หูขาดก็กินเต็มละงานนี้อยู่ต่อสเปอร์เจ้าถิ่นราคาลูกควบลูกครึ่งไปครับครบถ้วนวันนี้ห้าคู่ป่ะทวนอีกรอบนะครับคู่แรกครับรอบค่ำเลยอยู่ต่อบุรีรัมย์เจ้าถิ่นครึ่งควบลูกนะครับคู่ที่สองครับผมรอบดึกครับต่ออาร์เซนอลลูกครึ่งครับคู่ที่สามครับต่อแอมบริดเจ้าถิ่นราคาลูกครึ่งควบสองครับคู่ที่สี่ครับอยู่บาเยิร์นมิวนิกทีมเยือนราคาเสมอวัดใจกันหน่อยและคู่สุดท้ายครับผมลุ้นเสียครึ่งกินเต็มกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับต่อไปราคาลูกควบลูกครึ่งวันนี้ห้าคู่ห้าบินสูงต่ำไม่ยุ่งเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาเช็คกันบ้างกันพรุ่งนี้นะเพื่อนๆนะฝากกันอีกครั้งสำหรับกิจกรรมทายผลสกอร์สำหรับยอดเสียทุกคนนะครับผมชิง ไอโฟน สิบเจ็ด นะฮะก็ใครสนใจนะครับผมรีบสมัครด่วนนะครับนอกจากลุ้น ไอโฟน สิบเจ็ด แล้วยังมีแจกเงินทุกเดือน สามพัน บาทอีกด้วยนะครับผมหลังไมค์มาเลยครับทาง ไลน์ แอด แอดบอมแปดสิบแปด นะครับข้อมูลทุกอย่างเดี๋ยวเราแจ้งกันทาง ไลน์ แอด แล้วเดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มกันนะฮะสุดท้ายนี้ครับผมฝากไปด้วยครับสำหรับช่องของเซียนบูมบอลเต็งครับผมก้าวเข้าสู่ปีที่ห้าแล้วนะครับฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานในการผลิตคลิปนี้ออกมาเรื่อยๆทุกวันสัญญาครับว่าถ้าไม่ป่วยจะทำคลิปทุกวันนะครับผมหรือถ้ามันมีบอลนะก็ทำอยู่แล้วนะครับยังไงก็อยากจะให้ช่องทางตรงนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งช่องทางสำหรับคนรักกีฬาทุกคนนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเพื่อนๆเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ